สวัสดีครับกับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับคลิปนี้เรามาดูเฟือง ตัวนี้มันน่าจะเป็น <coughs> สิบสามเก้านะครับ ถ้านี่เป็นเฟืองสิบนี่ ของผมลดลดลดมาได้เลยนะลด เอาตัวนี้ใส่ก็วิ่งช้าได้เลยครับ เดี๋ยวต้องรอถามพี่อันดูก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าใส่เทอร์โบเสร็จอาจจะเอามาลดเฟืองนะครับ อันนี้จะเป็นเบอร์สิบอันนี้สามเก้านะอันนี้ ผมนับดูเมื่อกี้สามเก้า ก็อันนี้ช้านะครับอันนี้ช้า ช้าเลย ถอดจากรถลูกค้าเขาเปลี่ยนเป็นเฟืองเร็วครับ อู้ อาเปะ อาเปะ ใครเพนนี่ช่าง ช่างแบงค์หรือเปล่า ไม่มีอะไรด้วยเนี่ย ไฟอะไรครับเนี่ย อ๋อ ใส่อันนี้ได้ครับ อะไรเต็มอู่เลยนะ จุย นี่อันนี้กระเช้าที่จะใส่รถผมตอนแรกนะครับ แต่ทีนี้ก็ไม่ได้ใส่ครับ ใส่เป็น กระเช้าตัวนั้นนะครับอันนี้ก็ตรงรุ่นเมกาเหมือนกันครับ ตอนแรกใส่กับเทเลอร์เทเลอร์นี้เอ่อเปลี่ยนเฟืองครับเฟืองเร็วเกิน งานเยอะเลย เดี๋ยวต้องถามพี่อันดูครับ
นอนเบิดมือแล้วเดี๋ยวบ้าน พอกันไหนวะเนี่ยวะ
อ๋ออันนี้ทำอะไรครับ
ไหน วางหัววางเครื่องใหม่เอาเจ็ดอีใส่
เจ็ด อี
เจ็ดอีหัวตอนเดียวทำกระบะใหม่
โอ้
ใหม่หมดเลยอันเนี้ย
เหมือนรถใหม่เลยป่ะ
อ๋อล่อกับเจ็ดแสนโม่
ป้า เจ็ดแสน
รถรถรถต้นตระกูลก็มีตัง
แปะเลทด้วยป่ะ
ไม่แปลกมั้ง เอาบะใหม่เนี่ย ไม่อยู่ไม่อยู่ไปกรุงเทพ
อ้าวไปทำอะไร
ไปเอาต้นเผา เอาไปต้นเผาไปเปลี่ยนที่กรุงเทพ
คันนี้เปลี่ยน นี่คันนี้เสียงหอนเท่เลยเนาะ ทำไมอ่ะมันกลวยมันไม่เหมือนหรอหรือว่าไง
ฮะไม่อยู่ไปทำงานตรงนี้ได้นะค่อยมาเอาวันหลัง เออวันหลังค่อยมาที่ฮะเออเออเออลงลง
รถรถผมมันทำไงถึงจะหอนแบบนี้นี่
ฮะ โอ้ยไปวัดแล้วเลย
ฮะอะไรนะ
ไปวัดแล้วจะได้หอน
<laughs> สีเอฟเฟกต์ คันนี้ใครเอาไปนี่อยู่ไปไปประโคนชัยบ่
มันปวดไฟวะ
เสียโดมแน่นอนเลย อ้าวไหนว่าถอดคานหน้าออก
อ๋อสีก่อนไม่เป็นไรหรอกพอต่อไปเย็นแล้วก็มา
อ๋อถอดแล้วก็ใส่คืนอย่างนี้นะ อย่า มันก็สวยนะใครว่าไม่สวยนี่ มันก็สวยอยู่นะ คานใส่คานนี้ไป นี่เครื่องแปด อี โอ้กระบะ เปลี่ยนปั๊ม power อีก
เปลี่ยน เปลี่ยนน่าน่าจะซีลรั่วน้ำมันเครื่องน่าจะเข้าได้ น้ำเครื่องเข้าคอ
เอาในคันสี
ใหญ่
น้ำเงินหลายเมื่อวานนะที่สะดุดอะ
ฮะ
ที่สะดุดเมื่อวาน
อะไรวะเอาไปแล้วบอ
ทำอะไรขนาด
ไม่รู้กันว่าวานไม่ได้มา
เอามา
ฮะ
มา
มาตอนไหน
มาค่ำๆดิ
โอ้ยไอ้นั่นไอ้นั่นโอ้ยนั่นเขา
ทางเลด
อ๋อไอ้สีน้ำเงินเลยนะ
นั่นแหละ
มันทำลูกปืนล้อ
เย้ที่มันสะดุดนะ
ที่มาเปลี่ยนลูกปืนล้อไอ้คัน
ที่พี่โดแกแกไปเอาอ่ะที่มันสะดุดอ่ะ
ไม่ไม่รู้เหมือนกันเลยวานไม่ได้มามาประมาณตื่นค่ำๆ จะไปถอดนะ
ผมไปเจออยู่ข้างทางพอดีเลย สะดุดปุ๊บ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  มาไม่ได้ นี่เราไฟครับแต่ไม่ใช่ไม่ได้สายไฟเจ็ดสีนะ โอ้บางฝุ่น
ไหนตายเบอร์สี่ไปไหน
เนี่ยบางฝุ่นมันดูเหมือนใหญ่นะแต่ว่ามันเท่าเลยเท่าข้างหลัง หัวมันหัวแคบครับ
พี่ไปไหนพี่เนี่ย อาจารย์ใหญ่หาที่ดูดี
นี่ ที่มันหอนดีอ่ะมันอาจจะเป็นกับ หอนเพลาะอ่ะมันอาจจะเป็นกับเออ มันยิงอย่างนี้ก็ได้ครับยิงออกอย่างนี้ <coughs> กระทะเป็ดน็อต
เงินรถทับได้มัน
สิบสองล้อครับยางใหม่หมดเลย
นะ ไปเทพไหม
ยายสวัสดีครับ สวยเลย อันนี้จะเป็นแท่นเตี้ย เป็นแหนบนะครับไม่ใช่ถุงลม เราจะเปลี่ยนเลยไหมหรือว่าเราจะเอาไปวิ่งดูก่อน เพราะว่าเปลี่ยนมันก็ต้อง เปลี่ยนคลัตช์ด้วยไม่งั้นถ้าใส่รอบช้าไปคลัตช์มันก็ลื่นเหมือนเดิมครับ ขนาดรอบเร็วคลัตช์ยังลื่นเลยถ้าช้า มันจะลื่นไหม น่าจะประมาณ เจ็ดแปดพันนั่นนี่ คันนี้ก็สีน้ำเงินครับ ครับ
บวชที่ไหนมา
บวชเมืองครับยายเสีย
บวชวัดบางตะวันตอนนั้นน่ะ
ครับ
พ่อเมน่ะ
ครับ เฮ้ยไม่ใช่ผมบวช บวชบวชบัตรบ้านตะบันตรงนู้นน่ะ
อ๋อบวชให้ยาย
ครับ ถังน้ำมันใหญ่ ก็สวยอยู่ครับ สวย ชอบแต่คานหน้านี่แหละ ล้อมีเนียมอ่ะ เนี่ย ถ้ายกใส่หกล้ออ่ะแจ๋วเลย แล้วก็ใส่ เอ่อ เฟืองท้ายแท่นเตี้ยครับ ใส่แปดน็อต อือแจ๋วเลยครับ มันจะเป็นหกล้อยางเก้าแท่นเตี้ย
ลุงพาไปถอดไอ้นั่น ถอด แล้วไม่ฟรีแล้วไปฟรีพี่
เครื่องก็สวยอยู่ครับคันนี้ ใช้ได้ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ